ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Final Fantasy 14 ครับ คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ตอนจบของสงครามที่คอนทินาว ลูอิสวอลเสียสละตัวเองและเอาชนะบาฮามุตได้สำเร็จ หลังจากนั้นเวลาผ่านไป ห้า ปี ซึ่งก็คือเนื้อเรื่องของ A Realm Reborn หากเราเป็นผู้เล่นเก่าตั้งแต่สมัย หนึ่งจุดศูนย์ ตัวละครของเราจะเป็นหนึ่งในนักสู้ที่ลูอิสวอล teleport ให้หนีมาอนาคต แต่หากเราเป็นผู้เล่นใหม่ ตัวละครของเราจะเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นตำนานของตัวเอง ส่วนจะไปเริ่มต้นที่เมืองไหนก็ขึ้นอยู่กับอาชีพที่เราเลือก แต่สิ่งที่เหมือนกันคือเราจะได้คุยกับมาเธอร์คริสตัลไฮเดลิน ผู้เป็นมารดาของทุกสรรพสิ่ง และได้สู้กับชายที่สวมหน้ากากในนิมิต ระหว่างการเดินทางเราจะได้เจอกับสมาชิกกลุ่ม Circle of Knowing ที่กำลังตามหาชายสวมหน้ากากนี้เหมือนกัน และได้เจอกับไฮเดลินอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเธอจะบอกว่าความมืดกำลังใกล้เข้ามา และทางเดียวที่เราจะเอาชนะความมืดนั้นได้ คือเราต้องออกไปตามหาคริสตัลกลับมาเพื่อเอาแสงสว่างสู้กับความมืด ทำให้เราถูกเรียกว่าเป็นนักรบแห่งแสงนั่นเอง ในขณะเดียวกัน ไกอัส ผู้นำกองทัพที่ สิบสี่ ของกาเลียนก็กลับมาที่เอโอเซียอีกครั้งหนึ่ง พร้อมอาวุธใหม่ที่เตรียมมาเพื่อสู้กับไพมอลโดยเฉพาะ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นอดีตของผู้คนผ่านนิมิตก่อนที่จะหมดสติไปอีกหลายครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของสมาชิก Circle of Knowing ตลอด พอเห็นว่าเราเป็นคนดีช่วยเหลือผู้คน และยังสามารถเห็นนิมิตได้ พวกเขาเลยชวนเรามาเข้ากลุ่มด้วย โดยแลกกับการที่เราจะได้เข้าใจพลังที่มีอยู่ เราเลยเดินทางไปเวกกิ้งแซนและได้เจอกับกลุ่ม Scion of Seven Dawn นำโดยมินฟิเลีย ซึ่งนี่ก็คือการนำคนที่เหลืออยู่ของ Circle of Knowing และ Path of Twelve มารวมกัน พวกเขายังคงมีเป้าหมายหลักคือการต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินเอโอเซีย และเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของลูอิสวอลที่ยอมเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดิน เราจึงจะเห็นว่าบนผนังมีไม้เท้าของลูอิสวอลติดไว้อยู่ ซึ่งปัญหาใหญ่ของพวกเขาในตอนนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของไพมอลที่เผ่าครึ่งสัตว์พยายามเรียกกลับมาอยู่เรื่อยๆ มินฟิเลียเรียกพลังที่ทำให้เราเห็นนิมิตนี้ว่าเอ็กโค พลังนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถทะลุผ่านกำแพงของวิญญาณได้ ทำให้เรามองเห็นอดีตของคนนั้นๆ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรในเหตุการณ์นั้นได้ ผู้มีพลังเอ็กโคเลยสามารถเข้าถึงความรู้สึกของคนอื่นได้ แม้จะไม่ได้พูดอะไรกันก็ตาม ข้อเสียคือ พลังนี้ไม่สามารถควบคุมได้ว่าต้องการจะใช้เมื่อไหร่ หลังจากนั้นเราจะได้รับภารกิจแรก นั่นคือการสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เมืองอูดา ซึ่งมินฟิเลียเชื่อว่าเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับการอัญเชิญไพรมอล เพราะคดีนี้กับรถขนคริสตัลที่ถูกปล้นไปในช่วงเวลาใกล้ๆกัน ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ภารกิจนี้ทำให้เราได้ร่วมมือกับคนของ Immortal Flame กองกำลังของเมืองอูดา ซึ่งพวกเขารู้ว่าเผ่าที่อยู่เบื้องหลังการอัญเชิญครั้งนี้ คือเผ่าอามาจาแต่ไม่รู้ว่าพวกนั้นซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเลยตัดสินใจแอบตามคนที่น่าสงสัยไปเพื่อจะจับกุมแล้วกลับมาเค้นข้อมูล แต่พวกเขาก็พลาด เป็นฝ่ายที่ถูกศัตรูล้อมแล้วโดนจับไปแทน เพราะในกลุ่ม Immortal Flame มีสายของศัตรูแฝงตัวอยู่ พวกอมาลจาเลยคิดจะใช้เรากับทหารคนอื่นๆเป็นเครื่องสังเวยของอิฟรีตและเมื่ออิฟรีตปรากฏตัวมันก็ใช้พลังทำให้ทุกคนยอมเป็นลูกน้องของมัน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างพลังนั้นใช้กับเราไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นเรายังแข็งแกร่งขนาดเอาชนะอิฟรีตได้อีกด้วยทำให้เราได้คริสตัลชิ้นที่สองมา โดยที่นีโลกับลิเวียสองขุนพลกาเลียนแอบมองดูอยู่ห่างๆ หลังจากชนะมาได้แบบงงๆ เราก็เอาเรื่องนี้กลับมารายงานมินฟิเลีย ซึ่งเธอก็บอกว่าที่เมืองลิมซาและกรีดาเนียมีรายงานคดีลักษณะเดียวกัน พวกเขาเลยเชื่อว่าต้องมีกลุ่มอื่นที่คิดจะปลุกไพมอลขึ้นมาอีก มินฟิเลียกับแทนเครดอธิบายเรื่องของไพมอลว่า พวกไพมอลไม่มีร่างกายจริงๆในภพนี้ พวกมันจึงต้องกินพลังอีเทอร์เพื่อรักษาร่างกายเอาไว้ ยิ่งกินเข้าไปมาก พวกมันก็ยิ่งแข็งแกร่ง ซึ่งอีเทอร์มีอยู่ในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นในร่างของสิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่ในอากาศ แต่นั่นไม่พอสำหรับไพมอล และแหล่งพลังงานที่มีพลังอีเทอร์สูงกว่าก็คือคริสตัล พอมีรายงานว่ารถขนคริสตัลถูกปล้น พวกเขาเลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการอัญเชิญนั่นเอง นอกจากนี้พวกมันยังได้รับพลังอีเทอร์เพิ่มจากคำสวดอ้อนวอน ทำให้ยิ่งไพรมอลตัวนั้นๆมีคนบูชามาก พวกมันก็ยิ่งแข็งแกร่งตามไปด้วย ซึ่งถึงแม้ไพรมอลจะได้รับการบูชาเหมือนเทพเจ้า แต่พวกมันกลับใช้พลังในการบังคับให้ผู้คนมาบูชา ถึงจะไม่รู้เหตุผล แต่คนที่มีพลังเอ็กโคจะไม่ได้รับผลจากพลังควบคุมของไพรมอล ทำให้เราเป็นคนเดียวที่ไม่ถูกอิฟรีตควบคุมอย่างที่เห็นก่อนหน้านี้ เอ็กโคจึงเป็นพลังสำคัญในการต่อสู้กับไพรมอล หลังจากนั้นทั้งสามคนจะแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ข่าวที่เราสามารถเอาชนะอิฟรีตได้ก็เริ่มแพร่ออกไป ทำให้ทั้งสามกองทัพส่งคนมาแย่งตัว มินฟิเลียเลยให้เราถือโอกาสที่ทุกเมืองกำลังจะจัดงานรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อห้าปีก่อน ในการทำความรู้จักทั้งสามเมืองก่อนจะตัดสินใจ เราเลยจะแวะมาดูข้อมูลของทั้งสามเมืองนี้กันหน่อยครับ เมืองที่หนึ่ง อูดา เมืองการค้าที่สำคัญกลางทะเลทรายของเอออเซีย ผลจากสงครามทั้งกับบาฮามุตและกองทัพกาเลียนทำให้ตอนนี้มีผู้คนมากมายเดือดร้อนไม่มีที่อยู่ เมืองอูดาจึงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการจะก่อร่างสร้างตัว ประชาชนของอูดาจึงมีมากมายหลายแบบ ปัจจุบันผู้ที่ครองตำแหน่งสูงสุดของเมืองคือซูทาน่านานาโม ด้วยจิตใจที่ดีทำให้มีประชาชนมากมายภักดีต่อเธอ แต่อำนาจที่แท้จริงของเมืองนี้คือกลุ่มซินดิเคต พวกเขาคือสภาที่นำกลุ่มคนที่ร่ำรวยที่สุดมารวมกัน ซึ่งก็แน่นอนว่ากลุ่มซินดิเคตสนใจแต่ประโยชน์ของตัวเอง โชคดีที่พวกเขายังทำอะไรข้ามหัวนานาโมไม่ได้ เพราะประชาชนรักเธอมาก และราบันก็เป็นหนึ่งในสภานี้ด้วย ภายนอกราบานอาจดูเหมือนนักรบมากกว่านักธุรกิจ ซึ่งก็ถูกต้องแล้วครับ เพราะเดิมทีเขาเป็นนักรบในสนามแข่งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนมีเงินพอให้ซื้อสนามแข่งเป็นของตัวเองได้ และกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกซินดิเคตนั่นเอง ทำให้ราบานมีความแตกต่างจากสมาชิกคนอื่นๆ นั่นคือเขามีความซื่อสัตย์ต่อนานาโมที่เป็นผู้นำ เป็นห่วงเมืองนี้ด้วยใจจริง และไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งนั่นก็ทำให้เขากลายเป็นนักรบคนสนิทของนานาโม และได้เป็นผู้นำกองทัพ Immortal Flame ด้วยนั่นเอง เมืองที่สอง กรีดาเนีย เมืองที่แสนสงบสุขท่ามกลางป่าเขาและแม่น้ำ ทำให้พวกเขามีทรัพยากรมากมาย มีตำแหน่งสูงสุดคือซีดเซีย ผู้นำทางประชาชนตามประสงค์ของธรรมชาติ พวกเขามีความเคารพยำเกรงต่อพลังธาตุ จึงมีการทำพิธีบวงสรวงกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งพลังธาตุเหล่านั้นก็ตอบแทน โดยการทำให้สัตว์ต่างๆในป่าคอยป้องกันศัตรูที่มาจากภายนอก ผู้นำคนปัจจุบันของกรีดาเนีย คือซีเซีย คานเอเซนา และเธอยังควบตำแหน่งผู้นำกองทัพ Order of the Twin Adder ไปพร้อมๆกันอีกด้วย เมืองที่สาม ลิมซาโลมินซา เมืองที่ตั้งอยู่บนหมู่เกาะกลางทะเล เป็นทั้งเมืองท่าที่สำคัญ และแหล่งรวมตัวของโจรสลัดในเอโอเซีย ทำให้ถึงแม้จะมีกลุ่มอัศวินแห่งบาราคูดาคอยดูแลน่านน้ำอย่างเข้มงวด โจรสลัดก็ยังออกมาเพ่นพ่านอยู่เรื่อยๆ แอดมิรัลเมอร์วิปที่เป็นผู้นำของเมือง จึงนำกลุ่มอัศวินมาปั้นใหม่กลายเป็นกองทัพเมลสตอมเพื่อต่อกรกับโจรสลัด และยังเข้าร่วมสงครามต่อสู้กับจักรวรรดิกาเลียนอีกด้วย ระหว่างที่เราเดินทางไปทั่วเพื่อทำความรู้จักทั้งสามเมือง เราจะได้เจอกับคู่แฝดชายหญิงอัลฟินอตกับอลิเซ พวกเขาคือหลานของลูอิสวอลที่มองว่าการรำลึกพวกนี้มันไร้สาระ เป็นแค่การกระทำผิวเผิน เป็นแค่การทำให้ตัวเองรู้สึกดี ทั้งที่ปัญหายังไม่ถูกแก้เลยสักอย่าง เลยมีแค่กลุ่มไซออนเท่านั้นที่กำลังต่อสู้เพื่อเอออเซียอยู่จริงๆ พี่น้องทั้งสองคนต่างก็อยากทำให้แผ่นดินที่ปู่ของพวกเขาเสียสละชีวิตเพื่อปกป้อง เป็นสถานที่ที่ดีขึ้น ต่างตรงที่อลิเซยึดติดกับการเสียสละของปู่ ขณะที่อัลฟินอตเลือกที่จะทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง เพื่อสร้างอนาคตที่กำลังจะมาถึง เขาเลยมาร่วมมือกับกลุ่มไซออน ส่วนอลิเซออกไปตามหาวิธีอื่นตามเส้นทางของเธอ ส่วนเราจะเริ่มทำภารกิจกับกองทัพที่เราเลือก และได้ช่วยบิ๊กส์กับเวชอดีตช่างเครื่องของซิดกาลอนที่หายตัวไปตั้งแต่สงครามเมื่อ ห้า ปีก่อน จากทหารกาเลียน ทั้งสองคนเลยมาเข้าร่วมกับกลุ่มไซออนด้วย หลังจากนั้นมินฟิเลียจะส่งเราไปคุยกับเผ่าซิลฟ์ที่บูชาลามู ซึ่งลามูเป็นไพรมอลที่แตกต่างจากไพรมอลตัวอื่นๆ ตรงที่เขาใช้สติปัญญามากกว่ากำลัง จึงไม่ใช่ไพรมอลที่ดุร้าย ถึงอย่างนั้นเผ่าซิลฟ์ก็ไม่มีพลังพอที่จะอัญเชิญไพรมอลออกมาได้อยู่ดี ภารกิจนี้จึงเป็นการหาข้อมูลซะมากกว่า แต่ระหว่างการช่วยเหลือเผ่าซิลฟ์จากทหารกาเลียน เราจะได้เจอกับลาฮาเบที่แนะนำตัวว่าเขาคือเผ่าแอเชียน ผู้รับใช้พระเจ้าแท้จริงหนึ่งเดียว แต่เขาจะใช้พลังด้านมืดทำให้ monster แข็งแกร่งขึ้นก่อนที่จะ teleport หนีไป หลังจากจบภารกิจเราจะรายงานเมืองกรีดาเนียว่าเผ่าซิลฟ์ไม่มีความคิดจะคุกคามใคร ทำให้ชาวกรีดาเนียและชาวซิลฟ์ยังคงอาศัยร่วมกันได้อย่างสันติ นอกจากนี้เรายังได้คริสตัลชิ้นที่ สาม ที่เผ่าซิลฟ์ได้มาตอนนั้นเชิญลามูครั้งก่อนเป็นของตอบแทนอีกด้วย ในช่วงเวลาที่ไม่มีปัญหาเรื่องไพมอลแบบนี้ เป้าหมายต่อไปของกลุ่มไซออน คือการรวบรวมข้อมูลของลาฮาเบรีย ซึ่งมีฟิล่าเชื่อว่าเผ่าแอชเชียนอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมด เธอเลยขอความร่วมมือจากเมืองต่างๆ จนเจอร่องรอยของชายที่สวมหน้ากาก ซึ่งเบาะแสนี้ก็พาเรามาถึงแมนชั่นที่มี monster ความมืดอยู่ข้างใน และได้เจอกับเผ่าแอชเชียนอีกสองคน ที่สร้าง monster ขึ้นมาเพื่อทดสอบเราตามคำสั่งของลาฮาเบรีย หลังจากนั้นเราจะกลับไปรายงานกับมิฟิเลีย ซึ่งเธอเชื่อว่าการที่ลาฮาเบรียตรวจสอบพลังของเรา แปลว่าอีกไม่นานพวกแอชเชียนต้องมีการเคลื่อนไหวแน่ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ